คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 6 มิถุนายน ทางแคบ มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 21 ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า จะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเรา ผู้สถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 21 ถึง 23
ประตูไปสู่สวรรค์นั้นเป็นทางที่แคบ เพราะว่าเส้นทางสู่ชีวิตนิรันดร์นั้น ถูกกำหนดไว้ให้ผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่เสียสละบนไม้กางเขนเพื่อเราเท่านั้น และเราจะได้รับเมื่อเราเชื่อ สิ่งที่เราต้องเชื่อมั่นก็คือ พระเยซูมาเป็นฐานะพระผู้ช่วยให้รอด และมาวายพระชนไถ่บาปให้กับเรา จ่ายราคา และใช้หนี้บาปเราอย่างครบถ้วนแล้ว ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 9 ข้อ 12 กล่าวว่า พระองค์เสด็จเข้าไปในวิสุทธิสถานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และพระองค์ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าไป แต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไป และทรงสำเร็จการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ คนที่เน้นเรื่องการปฏิบัติกิจทางศาสนา หรือพยายามเป็นคนชอบธรรมด้วยการกระทำ โดยคิดว่าเป็นการเดินในทางแคบ อาจจะไม่ได้ติดตามพระเยซูคริสต์จริงๆก็ได้ พระเยซูตรัสในมัทธิวบทที่ 7 ในตอนนี้ว่า ในวาระหนึ่ง เมื่อเรายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า พระองค์จะตรัสว่า เราไม่เคยรู้จักเจ้า จงไปเสียให้พ้นหน้าเรา เจ้าผู้กระทำชั่ว จงไปเสียพ้นหน้าเรา คงไม่มีใครอยากเป็นหนึ่งในคนที่พระเจ้าตรัสกับเราแบบนั้น เพราะฉะนั้นไม่มีการกระทำใดที่จะพาเราเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ ยกเว้นทางของพระเยซูคริสต์ พระเยซูกล่าวในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 6 พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้ นอกจากจะมาทางเรา ทางของพระเยซูคริสต์เท่านั้น ที่เรามั่นใจว่า เมื่อเราเดินผ่านทางแคบของพระองค์ ไปจนถึงที่สุดปลาย เราจะเห็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้เราอย่างสวยงาม ผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้า ยอห์นจึงเตือนใจเราในพระธรรม1ยอห์นบทที่5ข้อ13ว่า ข้อความเหล่านี้ ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลาย ที่วางใจในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าจะพาเราไปสู่สถานที่กว้างขึ้น หลังจากที่เราไปสู่พระพักตร์ของพระเจ้าในวันสุดท้ายร่วมกัน
ทางของพระเยซูเป็นทางเดียวสู่ชีวิตนิรันดร์ การเดินในทางแคบไม่ใช่เรื่องการปฏิบัติศาสนกิจทางศาสนา แต่เป็นทางที่ให้พระเยซูนำหน้าในการดำเนินชีวิต
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ทรงเป็นทางเดียวที่นำลูกไปสู่ความชอบธรรม โดยที่ลูกไม่ต้องอาศัยการกระทำของลูกเอง โดยพระคุณพระเจ้าเท่านั้น ที่ลูกจะยึดไว้ ขออย่าให้ลูกเผลอวางใจ และโอ้อวดในการกระทำของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน